เทศบาลเมืองมหาสารคามจัดกิจกรรมการอบรมหลักสูตรการสุขาภิบาลอาหารสำหรับผู้สัมผัสอาหารตามโครงการมหาสารคามเมืองอาหารสะอาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคาม นายประวัติแปลงมาน หัวหน้างานอนามัยสิ่งแวดล้อมและอาชีวอนามัย เป็นประธานเปิดกิจกรรมการอบรมหลักสูตรการสุขาภิบาลอาหารสำหรับผู้สัมผัสอาหารตามโครงการมหาสารคามเมืองอาหารปลอดภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางสาวทิวาวัลย์ภูแซมแสง ผู้อำนวยการส่วนบริการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาล ศูนย์อนามัยที่ เจ็ด ขอนแก่น เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้จัดกิจกรรมการอบรมหลักสูตรการสุขาภิบาลอาหารสำหรับผู้สัมผัสอาหารตามโครงการมหาสารคามเมืองอาหารปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้สัมผัสอาหารในสถานที่จำหน่ายอาหาร ร้านอาหาร แผงลอย โรงอาหารในโรงเรียน แผงจำหน่ายอาหารในโรงเรียนหรือสถานศึกษาให้ความรู้ความเข้าใจด้านสุขาภิบาลอาหาร และสามารถเตรียมปรุงประกอบอาหารให้มีความสะอาดปลอดภัย โดยผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับความรู้เรื่อง หลักการและมาตรฐานการสุขาภิบาลอาหารในสถานประกอบกิจการด้านอาหาร หลักการสุขาภิบาลอาหาร อาทิ อันตรายที่อาจเกิดจากอาหารและน้ำที่ไม่สะอาดปลอดภัย แนวคิดและความหมายของสุขาภิบาลอาหาร ปัจจัยที่ทำให้อาหารไม่สะอาดปลอดภัย ห้า ปัจจัย แนวทางการควบคุมป้องกันด้านสุขาภิบาลอาหาร เช่น ข้อกำหนดมาตรการด้านสุขาภิบาลอาหารสำหรับสถานประกอบการ กิจการด้านอาหารได้แก่ร้านอาหาร แผงลอยจำหน่ายอาหาร โรงอาหาร สุขวิทยา ส่วนบุคคลของผู้สัมผัสอาหาร ความสำคัญของผู้สัมผัสอาหารต่อการแพร่กระจายโรค ผู้สัมผัสอาหารคือใคร ผู้สัมผัสอาหารแพร่โรคได้อย่างไร สุขนิสัยที่ดีในการปฏิบัติงาน การเตรียมตัวก่อนปรุงและจำหน่ายอาหาร ระหว่างการปรุงและการประกอบอาหาร การจำหน่ายอาหารและการเสิร์ฟอาหาร การปฏิบัติตนให้เป็นผู้ที่มีสุขภาพดี กฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องกับผู้สัมผัสอาหาร พระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ข้อกำหนดท้องถิ่นเกี่ยวกับการขอใบอนุญาต หนังสือรับรอง การแจ้ง การติดบัตรประจำตัวผู้สัมผัสอาหาร กฎหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น พระราชบัญญัติอาหารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเรียบร้อยของบ้านเมือง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และการประเมินความรู้ความเข้าใจ จากการทำแบบทดสอบหลังการอบรมเชิงปฏิบัติการ